ทำไม 14 ประเทศต้องมาร่วมมือกัน สาเหตุเกิดมาจากสงครามทางการค้าที่สหรัฐอเมริกาตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ของตัวเองตามหลักวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน ในปีพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2563 ตั้งแต่ 15 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ข้ามไปปี 64 แนวโน้มสภาวะเศรษฐกิจของโลกนั้นจะดีขึ้น หลังจากที่โควิด -19 ได้แพร่ระบาดเต็มพื้นที่องค์การอนามัยโลกนะครับมีการประเมินว่านะครับโควิด -19 จะกล้าชีวิตหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นและกลับมาปกติเนี่ยจะมีคนตายมากกว่า 2 ล้านคน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่มีการประเมิน ในปี 2564 นะครับการประเมินสภาวะเศรษฐกิจปี 2564 นั้นที่ผ่านมาในไตรมาสที่ 1นะครับ GDP ของประเทศไทยก็ตกต่ำลงนะแล้วก็ไตรมาสที่ 2 3 4 ก็แย่ลงมาอยู่ที่ประมาณ 7.5 มีการประเมินว่าไตรมาสที่4เนี่ยจะตกอยู่ดีขึ้นมานิดน้อยจะอยู่ที่ติดลบ นะครับ ที่ผ่านมาไตรมาสที่ 3 ก็ติดลบ 7.5 ไตรมาสที่ 4 ก็คาดว่าจะติดลบ 7.2 ลบ 7.2 เนี่ยที่คาดหมายไว้อย่างนั้น ในประเทศอื่นๆอย่างประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกาติดลบ 35 นะครับของ GDP ใน สิงคโปร์ติดลบถึง 41.2 ของ GDP นะครับในมาเลเซียติดลบก็ 35 ของ GDP โดยอัตราเฉลี่ยในอินเดียก็ 32 นะครับโดยภาพรวมของสภาวะเศรษฐกิจปลายปีพุทธศักราช 2563 เข้าสู่ปี 2564 นั้นต้องถามว่าจะดีหรือเสียมีคนถามผมเยอะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้เอเชียมีการจับผนึกกันเป็นก้อน มีการร่วมค้าขายกันหลังจากที่โดนสงครามทางการค้าซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ตั้งสงครามทางการค้าขึ้นมาโดยใช้หลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนนะครับ เปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเป้าหมาย เพื่อให้ได้รับชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่ผลที่ออกมาเป็นเนกาทีฟ นะครับเป็นลบสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สงครามทางการค้าสร้างความเดือดร้อน นะครับไปยังสหภาพยุโรปและประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมทั้งเอเชีย นะครับสหรัฐก็ยกเลิกสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ FTA นะครับแล้วก็บังคับให้หลายประเทศต้องนำเนื้อหมู นะครับซึ่งมีสารพิษเนี่ยนะเป็นสารเร่งเนื้อแดงเข้าไปด้วยซึ่งจะส่งผลต่อสภาพของการ เกิดสิ่งที่เรียกว่าโรคมะเร็งตามมาในประเทศไทยก็ไม่นำเข้าก็โดนตัดสิทธิพิเศษทางการค้าเพราะบีบบังคับจะต้องเอาเนื้อหมูเข้า ในไต้หวันก็ถูกบีบบังคับจะต้องเอาเข้าเหมือนกันแต่ไต้หวันไม่ยอมสภาเกินขั้นตีกันเอาหมูเคลี้ยงกันกลางสภาเลยนะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> แต่ความร่วมมือกันระหว่างเอเชีย มีการจับมือกันอย่างเป็นทางการของเอเชีย การจับมือของเอเชียครั้งนี้ก็มีฝั่งสหภาพยุโรป4ประเทศ เข้ามาร่วมด้วยเป็นการค้าขายกันนะเป็นการประชุมกันนะระหว่างอาเซียนแล้วก็เป็นการค้าขายกันที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำไม14ประเทศต้องมาร่วมมือกัน สาเหตุเกิดมาจากสงครามทางการค้าที่สหรัฐอเมริกาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ของตัวเองตามหลักวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน ในปีพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2563 ตั้งแต่ 15 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ข้ามไปปี 64 แนวโน้มสภาวะเศรษฐกิจของโลกนั้นจะดีขึ้น หลังจากที่โควิด -19 ได้แพร่ระบาดเต็มพื้นที่องค์การอนามัยโลกนะครับมีการประเมินว่านะครับโควิด -19 จะกล้าชีวิตหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นและกลับมาปกติเนี่ยจะมีคนตายมากกว่า 2 ล้านคน โควิด -19 ก็จะมีคนติดมากกว่า 70 ล้านคนทั่วโลก นะครับประเทศไทยเป็นประเทศแรกของโลกที่ผ่านวิกฤตโควิด -19 มาได้และเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ได้ สภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกจะเป็นอย่างไรคำถามที่เป็นคำถามสำคัญโดยเฉพาะปี 2564 ในเชิงสถิติแล้วนะครับในปี 2564 13 นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะดีขึ้นยิ่งวัคซีนโควิด -19 มาจะทำให้ สภาวะเศรษฐกิจพุ่งสูงขึ้นความเชื่อมั่นก็จะกลับมามากขึ้นการลงทุนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับในประเทศไทยล่ะจะเป็นยังไงในประเทศไทยข้อดีคือการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกการแก้ไขปัญหาโควิดได้สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับคือตัวแปรตามนะครับอีกอันหนึ่งคือการลงทุน ประชาชนก็นักลงทุนทั้งหลายก็จะแห่มาลงทุนในประเทศไทยนักท่องเที่ยวก็จะแห่เข้ามาอย่างประเทศไทยนั่นสะท้อนให้เห็นว่าแน่นอนฮะ หลังจากวัคซีนโควิด -19 ออกมาตั้งแต่ปลายปี 2563 เป็นต้นไปประเทศไทย จะเป็นประเทศที่มีคนมาท่องเที่ยวมากที่สุดจะมีคนมาลงทุนมากที่สุด สภาวะเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีความเป็นไปได้สูงอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ารายได้ของเอเชียนั้นมีรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว World Bank หรือธนาคารโลกประเมินว่าสภาวะเศรษฐกิจของเอเชียนั้นจะตกต่ำลงเพราะว่าพิษโควิด -19 นะครับแล้วก็จะทำให้มีคนจนมากขึ้นมากกว่า 2 ล้านคนนะทั่วเอเชียนะครับโดยเฉพาะฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วเมื่อวัคซีนโควิด -19 มาครบอย่างช้ากลางปีพุทธศักราช 2564 จะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองภายในประเทศไทยนั้นย่อมจะดีขึ้นตามลำดับมีคนถามผมเยอะว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงก็ดีขึ้นไม่แย่ลงกว่านี้แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
มาเถิดเราร่วมแรงกายใจ ปกป้องไทยกันเถิดลูกหลาน ร่วมบรรเลงร่วมกันขับขาน จับมือกันสรรสร้างชาติไทย ด้วยรอยยิ้มหัวใจที่เบิกบาน มุ่งสู่ฝันด้วยกันอย่าหวั่นไหว มือจับมือใจประสานใจ เป็นคนไทยทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีของเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีพ้องเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมีของเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีของเราคือพี่น้องกัน